นี่ครับพี่น้องอันนี้คือต้นเพิ่นเรียกว่าต้นผักชูรสเนาะนะครับ เพิ่นสิเอาไปให้ป้าเดี๋ยวเพิ่นสิพาเบิ่งว่าไม่โยนให้ป้าแล้วป้าสิกินบ่นะครับ ต้นชูรสพุ่นนะต้นชูรส โอ้อันนี้อยู่ที่สวนเอ็นอานะครับ อันนี้ ทิมทิมต้องทั้งกิ่งได้บ่ครับ เออนี่นะครับเดี๋ยวเบิ่งปลาสิเอาเหยื่อให้ปลาครับ นี่นี่แล้วพอ
เออ
ผักชูรสเนี่ย
ผักชูรส
ผักชูรสนี่ครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวแต่กินนี่โอ้ เป็นยังเพื่อนผักชูรสครับ
เพิ่นเพิ่นว่ามันแสบเลย
มันเสียบมันว่าโอ้รสชาติแบบบ่ต้องปรุงแต่งนะ
ผักชัยยาบ้านน้องเออผักชูผงชูรส
อ่าผักชูรสนี่ครับเดี๋ยวสิโยนให้
ผัดน้ำผัดน้ำมันหอย
เออผัดน้ำมันหอยเออนี่โอ้เธอว่าปลากินดีนะครับเนาะ
ปลามา
เออปลามาไงนี่พี่น้องนี่ครับโอ้ปลาสวยงามนะครับ
ปลาดุก
ปลาดุกครับ
ปลาจระเม็ด
แดงนะ
จระเม็ด
ตัวแดงนี่คือปลา
อ่า
อะไรล่ะเขาเรียกว่าปลา
ทับทิมเหรอครับ
ทับทิมใช่ใช่
เออทับทิมอ๋อเออนี่ก็สวย
ตัวใหญ่ๆที่มันว่าก็ปลาจระเม็ด
นี่ก็ ยำเบิดบ่ยังเลยครับนี่ <laughs> กินจัดการเลยนะ
เอาผักอะไรมาลงมันก็ไม่เหลือ
ใช่ไหมครับพ่อ
ผักตกเทวาผมมาลงเยอะมากนะแต่มันก็เรียบร้อย
มันกินหมด
กินหมด
ผัก
เพราะเพราะเราไม่ไม่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ที่มันเป็นจักล่าอยู่
ครับแต่ก็อยู่ด้วยกัน
เป็นระบบด้วยกันระบบนิเวศ
ระบบนิเวศเออแต่ก็ตามระบบเขา
ตัวรอดก็รอด
ครับ ครับ โอ้ฝั่งนั้นเป็นหมองปล่อยน้ำหมอครับ
แม่น
หมองเป็น
เป็นระบบน้ำวน
อ๋อ
พวกนี้น้ำน้ำมันหมุนได้รอบเลย
อ๋อคือ
ออกคลองปลาก็ออกไปได้
ระดับมันสิซ้ำกันป่ะครับ
แม่นแม่น
ระดับน้ำซ้ำกัน อ๋อนี่ครับสุดยอด
แต่ว่าตัวนี้มันจะเลิกกลัวเวลาน่ะน้ำมันจะไหลลงมานี่
เลิกกว่า อ๋อก็คือสิมาพักที่นี่นะ
แต่ว่ามันก็สิ
ครับ
ได้แค่แค่แค่ระดับเราจับไป
อ่า โอ้อันนี้น้ำอันนี้ก็โซลาร์เซลล์ป่ะครับ
แม่ตัวนี้ครับเติมเติมมา
เป็นได้ เติมน้ำเออ
เติมลงไปตลอด
ครับ
เพราะถ้าพอเติมมันก็สิเหลือหน่อยแห้ง
นี่ครับ
มันโผล่สูงแห้งที่มองนี่
ครับ ครับโอเค
ปัญหาปีนี้น้ำหน่อยแห้งตัวทุกปี
ครับน้ำไม้ได้น้ำน้ำนี่ซึมมามาครับ
น้ำ
ปกติมันสิฮอดขอบพุ่นบ่ครับ
ไอ้ทุกทุกปีเดือนเดือนเดือนตุลาน้ำน้ำนี่อยู่ขอบสาเด้
อ่า ครับ
แต่ปีนี้ฝนหน่อยแห้ง
ครับ
มันก็เลย
ครับ
บกแห้งแต่พอบกไม่ไปอยู่อยู่ระดับมันมันมันอยู่ซ้ำหนาคงคง
อันนี้คือน้ำข้างนอก
ใช่ใช่น้ำใต้ดิน
น้ำใต้ดิน
บาดาลใช้โซลาร์เซลล์ปั่นขึ้นมา
ครับ
เติมเติมลงไป
ครับ สุดยอดเลยครับ ผมจะอยากมานะครับนี่ครับมาก็ติดต่อท่านพ่อ
สานี่แปดเมตรเนาะ
แปดเมตรกว้างกว้างวะกว้างหรือลึกครับ
เพราะ ควบคุมเลิก
โอ้แปดเมตรนี่เป็นธรรมดา
พอพอถ้าเฮาเอาตื่นวันนั้น
อืม
ศึกษาทฤษฎีของของพ่อหลวงแล้ว
น้ำมันสิบ่ซึม
น้ำระเหยกับน้ำซึม
ครับ
ลองลองกะว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ต่อ
ครับครับ
ต่อชั่วโมงหรือต่ออะไรก็คิดไปแล้วแล้วน้ำที่เราเติมลงไป
ครับ ครับ
ชั่วโมงหนึ่งมันได้กี่ลิตร
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ถึงสูตรสำเร็จหรอกแต่เราก็ประมาณกะว่าเติมขนาดนี้ทดลองหนึ่งชั่วโมงมันได้ประมาณกี่ลิตร
ครับ ครับ ค่ะ
แล้วก็น้ำที่มันซึมกับที่มันระเหย
ค่ะ
พอทดลองดูปีแรก
ค่ะ
น้ำที่เติมมากกว่าที่มันระเหยมันมันก็เลย
ค่ะ
เลยเหลือน้ำอยู่ครึ่งสระประมาณ
ค่ะ
ประมาณสามถึงสี่เมตรหน้าแรงสุด
ค่ะ
น้ำน้ำในสระก็เลยพอเลี้ยงสวนได้
ค่ะโอเค
วิธีคิดก็มาจากนั่นแหละแต่พ่อหลวงเราก็พยายามที่จะแปลง
ครับ
ไปดูงานที่ไหนเราก็จำสิ่งที่เราชอบ แล้วก็เอามาปรับใส่เป็นของเราเนาะไปเห็นมา
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็ได้จากที่เราไปดูโน่นนี่มาแล้วเราทำใช่เอาเป็นของของเราแล้วเขาก็มาเห็นเป็นของเราเองมา
ครับ ที่เห็นมาสะสมเป็นองค์ความรู้นะครับเนาะครับ นี่ ครับนี่บรรยากาศข้างหลังนี้ให้มีป่านะผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมจะว่าพิกัดสวนเอ็นอาร์หน้าเทิงนะครับเนาะของกัน
ในหนาหน้าเทิง
โอเคครับพี่น้องนะยินดีมียังพัน นะครับนะครับกลับมาต้นแรกก็คือนะครับต้นสุรสนะครับผู้ว่าที่เพื่อนสุดเอาว่ามันมันแสบนะครับมันแสบมันก่อนอะไรนะป้าเลยว่ามาเออลองไปหามานะครับมาเจียวมาอย่างนะ <laughs> โอเคครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับนะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยนะครับคิดถึงหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขคนนะครับบ๊ายบาย
นี่ต้องลูกน้ำเด้อ